สวัสดีค่ะ มาพบกับพวกเรา QueenTube ตอนนี้นะคะเราก็จะมีโอลาฟเป็นการช่วยทำแซนด์วิชกันนะคะ วันนี้เรามีอุปกรณ์อะไรบ้างคะโอลาฟ
สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อนวันนี้นะครับโอลาฟจะมาทำแซนด์วิชให้เพื่อนๆทุกคนกินกันเลยเย้
เย้
อุปกรณ์ที่เราต้องใช้ก็นี่เลย มีขนมปังสองแผ่น มี
มี
มีโบโลญญา มีพริกหยวก มีผักสลัด มีหอมหัวใหญ่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้ แล้วก็คือชีส เย
โอเค มาเริ่มทำกั้นเลย เริ่มจากอะไรก่อนคะโอลาฟ
เราต้องใส่ขนมปังวางไว้หนึ่งแผ่นก่อนนะ โอเค จากนั้นผักสลัด
นี่ค่ะ
ผักสลัด โอเค ให้น้องควีนเป็นผู้ช่วยนะครับ โอเค ผักสลัดเสร็จแล้วน้องควีน ขอหอมหัวใหญ่
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
โอเค หอมหัวใหญ่ หอมหัวใหญ่ได้แล้ว หอมหัวใหญ่เสร็จแล้วน้องควีน ขอพริกหยวก
หยวก
พริกหยวก พริกหยวกนะคะ พริกหยวก โอเค จากนั้นขอเป็นโบโลญญาเลยน้องควีน
นี่ค่ะ
เก่งมาก โบโลญญานะครับ
ชีส
เอ้ย อย่าเพิ่ง โอลาฟหิวไปหน่อยนะครับ ทนไม่ไหว ขอโทษทีครับ หิวไปหน่อย เดี๋ยวซ้ำให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกินกัน โอเค จากนั้นชีส
เฮ้ยยังแกะไม่เสร็จเลย
ขอชีสหน่อยน้องควีน หิวมากเลย หิวตาลายแล้วเนี่ย
แป๊บเดียวนะคะโอลาฟ
น้องควีน
แกะ
หิวมากแล้วน้องควีน
แกะชีสก่อน ได้ละได้ละ แกะชีส นี่
ไม่ไหวแล้วครับน้องควีน
มันแป๊บเดียวค่ะ มันติดถุง มันติดถุง มันติดถุง
อ่าโปะลงมาเลย
นี่
โอเค จากนั้นขนมปังอีกแผ่นหนึ่งที่เรามีอยู่ เดี๋ยวเราจะโปะลงไปแล้วนะ
หนึ่ง
ขนมปัง
โปะเสร็จแล้
โปะเสร็จแล้ว
วนี่
โอเค ตอนนี้นะ เราก็จะมากินกันเลย เริ่มกินแซนด์วิชที่อร่อยที่สุดของโอลาฟกันเลย อ่า น้องควีนกินก่อนกินก่อนแล้ว
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะยินดีค่ะ
โอ้
โอลาฟกินก่อนเลยค่ะ
ไม่โอเค งั้นเดี๋ยวโอลาฟจะกินหมดนี่แล้วนะ อ่า โอลาฟกินเลย แล้วน้องโอลาฟจะกินแล้วนะ อืม มันเป็นแฮม มันเป็นแซนด์วิชที่อร่อยมากเลยนะครับ น้องควีน น้องควีนไม่ลองหน่อยเหรอครับ
สำหรับวันนี้นะคะ โอลาฟกับน้องควีนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
บายบายคร
อีกอย่าง อัย่าลืมติดตามทุกวันห้าโมงครึ่งติดตามกันให้ด้วยนะคะ
บ
สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้น้องควีนด้วยนะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะ
ย